ผ้ายีนทอมือย้อมสีธรรมชาติใบแม่พัวทองนะคะเริ่มต้นของผ้ายีนทอมือก็คือทางกลุ่มทว่ากีกระตุกน้าหนงหวค่ะเราทอด้วยกี่กระตุกค่ะแล้วก็มีการผลิตผ้าที่เป็นผ้ายีนย้อมสีธรรมชาติเพิ่มมากขึ้นนอกจากจะเป็นสีครามตอนนี้เรามีการผลิตเป็นสีธรรมชาติแล้วก็มีลวดลายเพิ่มมากขึ้นค่ะแรงบันดาลใจในการทําธุรกิจที่เรากําลังทําอยู่ตอนนี้ก็คือ เพื่อให้คนไทยนั้นได้ใส่ผ้ายีนทอมือย้อมสีธรรมชาติของคนไทยทำค่ะผ้ายีนทอมือย้อมสีธรรมชาติ100%ซค่ะทอด้วยเกิกระตุกแล้วก็เป็นผ้าคราม g i ธรรมชาติสกลนครค่ะบัวทองทุกเส้นใหญ่ใส่ใจรายละเอียดค่ะ